ก็ใน ช่วง ตั้งแต่4 โมงเราก็ได้นั่งสมาธิ ฟังธรรมกันมา เล็กน้อยแล้วมา ทำวัดสวดมนต์สวดธรรมจักรกับพนสูตร ก็ ให้ฟังธรรมะสัก10 นาที หรือ15 นาที เวลาจิตเราน้อมมาสู่ธรรมแล้วเนี่ย มันวิเศษรู้ไหมโยม อย่างอาตมา ชื่นใจกับใจตัวเองไม่รู้จะพูดคำไหนดี มันสดชื่น ยิ่งปฏิบัติมาก อินทรีย์หน้าตาเราก็จะ ผ่องใสขึ้น จิตเราจะไม่เศร้าหมอง นี่คือความจริงและพิสูจน์ได้ พิสูจน์ได้พิสูจน์แบบเป็นๆเลย พระแท้ๆเนี่ย พิสูจน์เลยไม่ต้องใช้กล้องส่องมองด้วยตาเห็นเลย ว่าเนื้อเป็นยังไงเห็น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอำนาจของศีล สีเลนะสุขติงยันติศีลทำให้เรา มีความสงบ มีสุคติ ก็อำนาจของศีลก็คือส่วนหนึ่ง ที่ทำให้เราสงบ สำรวม ระวัง บาปทั้งหลาย ทางกาย บาปทั้งหลายทางวาจา ก็ไม่ไปท้าทายใคร ไม่เอาเป็นเอาตายกับใคร สุดท้ายก็ต้องอโหสิกัน ใหญ่จะต้องมาก่อบาปสร้างเวรผูกใจพยาบาท ต่อให้ฆ่ากันไปฆ่ากันมามันก็เหมือนหนังจอมยุทธนะโยม มันกี่รุ่นฆ่ากันไปฆ่ากันมา มันก็ไม่ใช่ทางสุคติอยู่ดีนั่นแหละ นั่นเราก็ เว้นเสีย นี่อำนาจของศีล อำนาจของสมาธิอีกก็ยังทำให้ใจนั้นสงบลง ข่มนิวรณ์หรือละนิวรณ์ได้ จึงไม่ไปหมกมุ่นอยู่กับ กามคุณ ไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงกระทบสัมผัสใจถูกต้อง คือเราเคยเป็นทาสสิ่งนี้มาแล้วไม่ใช่ไม่เคยเป็น เคยเป็นมาแล้ว ไม่ว่าใครอะ ไม่ว่าใครเป็นมาแล้วครูบาอาจารย์องค์ไหน เป็นมาแล้วพุทธะก็เป็นมาแล้ว แต่ใคร ละได้ก่อนกัน ตรงนี้ต่างหาก ใคร เห็นโทษแล้วเป็นอทินวะ กามาทินวะเห็นโทษแห่งกามแล้ว อาตมาเห็นแล้วตอนนี้ อาตมาไม่ เอา ลาภสักการะอาตมาก็ไม่ ให้มาฆ่าความเพียรที่เราทำมาถึงขนาดนี้ เราจะอยู่อีกสักกี่เดือนกี่วันกี่ปี และเราจะมายอม ให้กามกิเลสหรือไอ้ลาภสักการะ มาฆ่าคนก่อนตายเนี่ย มันเหมือนเรากินยาพิษนะ อาตมาเห็นแล้วอาตมาก็ไม่ อาตมาจึงบอกญาติโยมว่า เจ้าคุณพระสุนทรเนี่ย ไม่ขออะไรจากโยม เพราะไม่ต้องปรุงแต่งที่อยากได้อะไร โยมทำบุญมาอาตมาก็ทำบุญต่อ และแต่ศรัทธาตรงนั้นทำมาก็ไปทำต่อแต่ถามว่าต้องการไหม ไม่รู้สึกรู้สา เพราะอะไร เพราะจิตมันไม่ได้ดิ้นรนเพื่อสิ่งนั้นมันก็เลยไม่เห็นความสำคัญว่า เราจะต้องขนขวายสิ่งนั้น ให้หมดเวลาไปกับชีวิต ที่หายใจอยู่ ทำไมเราไม่หายใจเป็นอานาปานสติ หรือกำหนดกายาคตาสติ หรือเจริญอยู่ด้วยสติปัฏฐานสี่ รู้เวทนารู้กายรู้จิตรู้สภาพธรรมที่เกิดที่มีที่ตั้งที่ดับที่แปรที่เกิดที่มีที่ตั้งที่ดับ เราก็อยู่ในสมาธิก็ข่มนิวรณ์ และสิ่งที่สำคัญคือเราได้ กำหนด พิจารณา ด้วยเหตุด้วยผล ในหลักของอริยสัจธรรม จึงรู้ว่าอะไรคือทุกข์ไงที่พูดมาที่กล่าวมา เหตุของทุกข์เราต้องละแล้วไม่งั้นเราก็เป็นทาสมันอีก แล้วมันพาเราไปไหน ไปเกิดอีกเกิดอีกก็ทุกข์อีกแล้วมานั่งทำความเพียรอีกโอ้ ให้มันจบดีไหมชาติเนี่ย ให้มันจบลง เกิดอีกทุกข์อีก เงินมันดับทุกข์ให้เราไม่ได้หรอก ให้ได้แค่ความสบายให้ได้แค่ความว่าความ พร้อมสรรพที่เราต้องการวัตถุสิ่งของอันนั้นใช่ แต่ดับทุกข์ไม่ได้ ดับไม่ได้จริงๆ ชีวิต โศกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายเป็นทุกข์ เราก็อยู่กับมันอย่างนี้อยู่แล้ว ชีวิตไง มันต้องมารับเรื่องรู้เรื่อง มันต้องมีปัญหาแก้ปัญหากันอยู่อย่างเงี้ย ตั้งแต่เกิดถึงตายมันเคยจบไหมล่ะ เรื่องมันเคยจบไหมชีวิตเรา เคยหยุดเถียงกันไหม เคยหยุดคิดร้ายกันไหม ถึงว่าถึงเวลานี้มานั่งแผ่เมตตานั่งขอคำมาขออโหสิกันอยู่โอ้ย นี่ไง ในที่สุด เราก็รู้ เหตุของทุกข์แล้ว ตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา ความอยาก ความทะยานอยากการรู้จักพอ ความติดอยู่ในภพการหลงอยู่ในชาติ และการที่ไม่ต้องการให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดกับเราไม่ต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิด เราห้ามมันไม่ได้ เนี่ย พอลุกขึ้นมาโอ้ยคิวกินแก่เจ็บ ห้ามไม่ได้ เอาให้เด็กหนุ่มมานั่งก็ปวด ถ้ามานั่งแต่หนุ่มยันแก่ก็ปวดอยู่ดีนั่นแหละ แต่ยิ่งปวดยิ่งมีบุญมากบารมีเยอะขึ้นเพราะอะไร เพราะเราฝึกขันติอยู่ทุกครั้งเวลาเจ็บ เราควบคุม อาการนั้นไว้ไม่ให้มันเป็นเรื่องของกิเลส ให้มันเป็นเรื่องของวัฏฏะที่เราเกิดมา ว่าเราเกิดแล้วก็ต้องนี่แหละ มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดามีความพลัดพรากเป็นธรรมดา ต้องบอกธรรมดาธรรมดาของเราบอกไม่ธรรมดาพอเกิดขึ้นไม่ธรรมดาพิเศษ พิเศษยิ่งพิเศษนะยิ่งหนักเลย โยมยังพิเศษกับอะไรไหม นั่นแหละของหนักเท่านั้นเลย รักมากพิเศษมากก็ทุกข์มากห่วงมากหลงมากกังวลมากพิเศษกับทรัพย์สินสิ่งไหนก็คอยระวังสิ่งนั้นเยอะมาก แล้วแต่ได้ทีนี้ เอานะ ก็ สมควร เวลา ก็ ฟังไปคิดไปพิจารณาไปปฏิบัติไป ก็ได้มีกิจนิดหนึ่งนะ